เพราะฉะนั้นสิ่งที่ผมจะเก็งเอาไว้นะครับในงวดนี้ก็คือประมาณนี้ครับผมเนาะก็คืออย่าง ห้าสามศูนย์เนี่ยมาจากตอนที่ไปเปิดไพ่ในไลฟ์สดนะครับของน้องคนหนึ่งเขาบอกว่าเนี่ยมีงูเข้าบ้าน ผมก็ให้ว่าน่าจะออกเป็น สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด ห้า สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด ห้า ผมก็ให้ว่าน่าจะออกเป็น สาม แปด ห้า ศูนย์ ห้า สาม แปด เจ็ด ห้า นะ
ครับ สวัสดีครับ ก็สองงวดต่อแล้วนะครับผมก็น่าจะฟุกกันเนาะอืมนะครับ ก็นานๆเราก็จะฟุกแบบนี้ทีหนึ่งนะครับ ก็ยินดีกับผู้ที่ถูกรางวัลกันด้วย ตามติดองค์แม่จิมินะครับผม แล้วอาจจะได้เฮกันยกเพจยก YouTube กันแบบนี้นะครับผมนะติดตามกันนะช่วยกันติดตามนิดหนึ่งแล้วกัน ผมมีอะไรซ่อนอยู่ในเนี้ยอยู่เยอะแยะนะครับ ถูกบ้างไม่ถูกบ้าง แต่เวลาถูกเราก็ต้องเฮฮาจริงไหมครับนะไปต่อที่ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ กันเลย ดีไหมครับ ฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะนะครับ ก็เขาบอกว่า มีคนบอกว่าไม่ถูกขอใหม่ได้ไหมอ่าขอใหม่ พอดีคุณใหม่ดาริกาไม่มานะครับ ติดวันทองนะครับ ติดถ่ายวันทอง เพราะนั้น เอาเมนาท วันวันไหนก็แล้วกันเนาะอืมนะเอาเมนาทวันไหนก็ได้นะครับนะเราก็มาใน costume อีกแบบหนึ่งนะ จากองค์แม่จิมิแบบจินนี่ ก็มาเป็นแบบวันทองสองใจเมนาทสองเวลานะครับอ่าเราไปดูกันเลยครับว่าในงวดของ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ เนี่ยจะออกอะไรนะครับ อันนี้เป็นแบบฉบับรู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับ เราไปดูสถิตินะอ่าอย่างที่ผมบอกนะครับ สถิติที่ผ่านมาเนาะเราก็ต้องเนาะโปรโมทกันนิดหนึ่งนะครับ ที่นี่เราหมอดูตัวเล็กๆ แต่เป็นตำนานนะครับอ่าในวันที่ที่เท่าไหร่เอ่ย สิบหก เดือน สอง ใช่ไหมครับ สิบหก กุมภาที่บอกครับว่าเราหาได้จากนวาง สามสิบ เนาะลองเขียนดูลองเขียนดูนะครับว่าสิ่งที่เกิดขึ้นนะครับมาจากตรงนี้นะครับมาจากตรงนี้อ่ะได้ไหมอ่ะลองเขียนดูนะครับมาจากตรงนี้นะครับมาจากตัวนี้แล้วก็มาจากตรงนี้นวางนี้ใช่ไหมครับเราบอกว่าดาวจรปีที่แล้วมันไม่ออกในงวดที่หนึ่งงวดที่สองเลย ก็เลยมาหาที่ดาวจรอ่ะลองคิดตามนะครับ ก็เลยใช้นี่ครับนวางศูนย์แล้วก็ไปทำการ intercept กัน แล้วดูธูปนะครับ ถ้าดูธูปจริงๆก็ ใช่ปะ นะครับ คือมันออกแล้วอะนะครับ มันออกแล้วมันก็เลยแบบว่า อ่า ตามนั้นแหละนะครับ เมื่อเขาออกมาแล้วมันก็อะไรมันก็ถูกหมดนะครับ นี่คืองวดที่ผ่านมางวดของวันที่ สิบหก เดือน สอง อันออกไหมครับ อันไม่ออกนะครับ ไปดูต่อครับ เราสรุปให้ดูนะครับ ในงวดต่อมาก็คืองวดเมื่อวานนี้นะครับ งวดเมื่อวานนี้อย่างที่บอกครับ ผมก็เขียนเอาไว้ในคลิปถ้าคุณไปดูการ intercept กันของ สามห้า กับ สามห้า นะครับ ประมาณนี้ แล้วผมให้ไว้ชัดๆเลยนะครับ เลขเครื่องบินนั่นแหละนะครับ เลขเครื่องบิน แล้วก็อันนี้นะครับ โอ้โห งวดนี้คือถูกไป ห้าสิบกว่าคน แล้วที่สำคัญคือถูกทั้งเต็ง ถูกทั้งโต๊ด ถูกทั้งสองตัวด้วยนะครับ เพราะว่าเลขที่ออกมามันคืออะไร มันออกเลขนี้ เนี่ยครับ แล้วมันบรรจงที่จะออกเลยนะ แปด สาม ห้า ห้า สาม แปด คือบรรจงที่จะเรียงจากหน้าไปหลังจากหลังไปหน้า ถูกตรงนั้นไม่พอยังต้องมานี่อีก แปด สาม ห้า แปด สาม แปด ใช่ป่ะ นี่ไง อันนี้คือผมใบ้ไว้แต่ก่อนที่เครื่องบินจะมานะครับ ใบ้ไว้ก่อนที่เครื่องบินจะมามีหลักฐาน แล้วดูทูบ ทูบเราเขียนไว้เป็นเจ็ดห้าใช่ป่ะ พอมองดีๆ เวลามันออกแล้วอะ อีเนี่ย <laughs> เนี่ย สามชัดๆ โอ้ เจ็ดสาม เฮ้ย ข้างบนบอกออกออกออกเจ็ดเหมือนกันใช่ป่ะ นี่เจ็ด สามชัดๆ แต่เราไปเขียนเป็นเจ็ดห้า อ่าเนาะ แล้วเจ็ดห้าก็ทำไมครับ อันแล้ว อันอีก อ่า อันออกไหม อันไม่ออกเลย เลขเด็ดของวัดกุดแห่ไม่ออกเลย เพราะว่าเขาดักเลขเด็ดเอาไว้ว่าออกมาครบ ออกมาแล้วถูกสี่งวดแล้ว พออย่างนี้ปุ๊บเนี่ยเจ้าไม่เล่นด้วยนะครับ เจ้าไม่เล่นด้วยเนาะ ก็เลยอั้นเลขเด็ดของเจ้าดังๆ แต่หารู้ไหมว่า หมอดูกระจอกกระจอกเนี่ย อืม นะ เนาะ ต้องให้เขามาดูเพจนี้กันบ้างจริงนะ เออ ต้องให้เขามาดูคลิปของหมอดูกระจอกกระจอกแบบนี้กันบ้างนะครับ เขาอาจจะแบบว่า เฮ้ย มันมีเพชรอยู่ในตรม มีเพชรอยู่ในตรม อ่า เนาะ ก็ถูกแล้วพูดอะไรก็พูดได้เนาะ โม้อะไรก็โม้ได้ ก็ทนฟังกันนิดนึงนะ อย่ากดไม่ชอบนะ ถ้ากดไม่ชอบเดี๋ยวจะไม่ใบ้ให้นะครับผม เออ มีขู่ด้วยนะ เพราะนั้นไปดูต่อเลย งวดนี้เป็นยังไง ปีที่แล้วครับผม ปีที่แล้วออกมาเป็นแบบนี้นะครับ สองพันห้าร้อยหกสิบสาม เดือนมีนา สิบหก มีนาออกมาเป็นเลขแบบนี้นะครับ นี่ครับ เอาดาวจรออก หกสี่ สี่สี่หกเจ็ดเจ็ด มาเบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะครับ สี่สี่หกเจ็ดเจ็ด เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังนะ เบิ้ลหน้าเบิ้ลหลังเลยนะครับ แล้วดูนะครับ มันมาจากดาวจร สี่ อยู่ตรงนี้ ที่ผมบอกว่าปีที่แล้วผมใช้ดาวจรเป็นกระจุก ใช่ป่ะ เราก็ไม่รู้จะทำไง อ่ะ พอไปวางนะวางออกมาเจอสี่ตัวตัวหนึ่ง เจอหกด้วยแหละ ก็เจอ อืมนะครับ เพราะนั้นปีนี้ครับเราไม่ใช้ดาวจรแต่เราใช้นวางทำให้เรียบร้อยแล้ว ปีนี้ สิบหก มีนา สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ ดาวจันทร์อยู่กับศูนย์แล้วก็มีแค่หกกับสี่ เพราะนั้นมีแค่มีแค่นี้จริงๆ ศูนย์ สอง หก แล้วก็สี่นะครับ แล้วไปดูนวางเกิดการ interception กันนะครับทำออกมาเป็นรูปแบบนี้นะครับ ดาวจรคือ ศูนย์ สอง หก สี่ เกิดการวางนวางออกมาได้เวลาเดิม ได้เวลาเดิมเลยนะราศีกุมนะครับ แล้วได้เจ็ด เล็งมาศูนย์โยกไปหกนะครับ เพราะฉะนั้นคือรูปนี้นะครับ คือรูปนี้เนาะการ interception ของเขาคือ ศูนย์ กับ หก นะครับ เพราะฉะนั้น ศูนย์ กับ หก แล้วปีที่แล้วออกอะไร สี่ หก สี่ หก กับ เจ็ด เจ็ด นะครับ เพราะฉะนั้นปีนี้เลยคิดว่าน่าจะออกแบบนี้นะครับ น่าจะออกชุดนี้ สี่ น่าจะเริ่มมาละนะครับ เลขวงกลมวงนี้ผมว่าน่าจะหมดละ น่าจะหมดละนะครับ วงกลมวงนี้อาจจะพักไปก่อนนะครับ เพราะว่าดูจากสถิตินี่ครับ มาดูจากสถิติตรงนี้นะครับ ผมมีทุกอย่าง ทำทุกอย่าง ทำสื่อทุกอย่างออกมาให้คุณดูนะครับ อ่า เห็นชัดไหมครับ ดูจากอันนี้นะครับ คุณจะเห็นว่าคราวที่แล้ว เวลาที่เขาออก แปดแปด ออก เก้าเจ็ด นะ วงกลมนี้นะ อ่ะ ดูวงกลมนี้นะ อ่ะ ดูวงกลมนี้นะครับ พอเขา แปดแปด ใช่ป่ะ เขา เก้าเจ็ด ใช่ป่ะ เก้าเจ็ด อยู่ในนี้ใช่ป่ะ แปดสาม อยู่ตรงนี้ป่ะ อ่า เก้าสาม อยู่ในนี้ป่ะ แล้วมาอะไร แล้วมา สามแปด อ่ะ มาจบที่ สามแปด เห็นป่ะ มาจบ สี่ ครั้งที่ สามแปด นะครับ แล้วครั้งต่อไปคือ สี่ศูนย์สี่ สี่ศูนย์ สี่หก สี่ มาแล้วนะครับ เพราะนั้นลองมาดูของปีนี้กันครับ ผมทำให้ดูนะครับ นี่ที่ผ่านมา เก้าห้า หนึ่งห้า ศูนย์เจ็ด เก้าเจ็ด เก้าเจ็ด สามเก้า สามเก้า สามแปด นะครับ อยู่ในวงกลมนี้ทั้งนั้นเลยวงกลมปริศนานะครับ เหมือนจานบินปริศนานะครับ แล้วสังเกตเห็นไหมครับ เขามา ห้า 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 บน ห้า ล่าง เจ็ด บน เจ็ด ล่าง สาม บน สาม ล่าง สาม บน สาม ล่าง เอาดิ มาสี่รอบแล้วนะ วงกลมนี้ วงกลมนี้จะมาสามรอบใช่ไหมครับ แต่พอดูการเปลี่ยนถ่ายของตรงนี้มันเบิ้ล มันเบิ้ลหน้าก่อน หนึ่งหนึ่งแปดแปด ใช่ไหม แล้วมันมาเป็น เก้าเจ็ด แปดสาม เก้าสาม สามแปด แล้วมาสี่แล้ว เป็น สี่ศูนย์สี่หกสี่ อ่า นะครับ เพราะฉะนั้นลองกลับไปดูในช่วงของ สิบหก มีนา สี่ มาแล้วนะครับ สี่ มาแล้ว เจ็ด มาแล้ว เพราะฉะนั้นเป็นไปได้ไหมที่ชุดนี้จะมานะครับ เป็นไปได้ไหมที่ชุดนี้จะมา ยังไงวันนี้เป็นการที่เราลองลองของกันก่อนนะครับ ลองของกันก่อนว่ารู้ก่อนแวะแผงก่อนนะครับ ก็เลยให้ประมาณเนี่ย เนี่ยพวกเนี้ยนะครับหกเจ็ดศูนย์ประมาณเนี้ยแล้วก็อาจจะมีสี่เพิ่มเข้ามาละเพราะว่าปีที่แล้วมันเหมือนกันนั่นแหละนะครับมันคล้ายๆกันเพราะฉะนั้นลองดูครับว่าไปเจอแผงอาจจะซื้อเก็บไว้ใบสองใบนะครับแล้วเดี๋ยวเราลองดูว่าใกล้ๆเนี่ยมันจะมีอะไรเปลี่ยนแปลงยังไม่ได้จุดธูปยังไม่อะไรทั้งสิ้นนะครับก็ติดตามเพจนี้ติดตามช่องนี้เนาะแล้ว ครั้งหน้าเราก็อาจจะเป็น ยกเพจครั้งที่สามนะครับสวัสดีครับ